ก็ขอให้โยมสมหวังในชีวิตที่ตั้งใจที่ปรารถนาและให้สมหวังทุกประการที่ให้เป็นผลสำเร็จที่จากโยมที่ตั้งใจปรารถนาสิ่งที่ต้องการที่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองผาสุกโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้มีการเบียดเบียนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
สา
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสังครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิตเมวะสมิจตุสพเพปเรนตุสังกปานจันโทปนละโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตนวันตรายโยสุขีนตีคายุโกภวะอภิวันตนติเนตนิจังวุฒานปทายโนจัตตารโหธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง